กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยกับเกม Arcana Tactics ครับวันนี้ครับจะมาผ่าน wave ที่ 300 ของการผจญภัยใน Dark Terra ครับ เผื่อใครจำไม่ได้ครับการผจญภัยใน Dark Terra เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่มีไว้ให้เราส่งปาร์ตี้ของเราเนี่ยไปทำการสำรวจนั่นเองนะครับและก็ยิ่งปล่อยเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆ มากขึ้นนั่นเองนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะทำการลงเจ้าการผจญภัยใน Dark Terra เนี่ยท่านผู้ชมต้องไปผ่านด่านมาก่อนนะเพื่อที่จะ setting ทีมถูกไหมครับเกมนี้เวลาจัดทีมมันจัดดื้อๆไม่ได้ถูกไหมเราจะต้องไปทำการผ่านด่านมาให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะฟอร์มทีมขึ้นมานั่นแหละครับซึ่งทีมที่ผมใช้ในการผ่านด่าน 300 เนี่ยจริงๆก็หลักๆ คือเป็นตี้ที่เก่งที่สุดที่เรามีพลังเยอะที่สุดที่เรามีนั่นแหละจะตี้แบบไหนก็ได้แล้วแต่ครับเพราะว่าตอนที่เราไปเล่นจริงเนี่ยเราสามารถซื้อตัวละครได้ แล้วก็สามารถซื้อ buff ต่างๆ เพื่อเพิ่มความเก่งให้กับมันได้อีกนะครับ พอเราได้ทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องส่งเขาไปผจญภัยใน Dark Terra ซึ่งการผจญภัยในนี้นะครับจะมีระยะเวลาทั้งหมด 2 วันหรือว่า 48 ชั่วโมงนะครับมันไม่ได้นับจากตอนที่เราส่งตัวละครนะมันจะนับตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์ครับก็คือ 2 วัน reset 2 วัน reset ของเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์จะ reset เวลา 4 ทุ่มตามประเทศไทยนะครับ ทีนี้ไอกิจกรรมเนี้ยเวลาเราส่งตัวละครไปลงเนี่ยมันจะคอยผลิตทรัพยากรต่างๆ ให้เรานะครับ แล้วเราก็สามารถดูตัวอย่างได้ว่า เอ้ยถ้าเกิดว่าตอนนี้เรากดรับรางวัลเนี่ยเราจะได้อะไรกลับคืนมา แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปกดรับนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดครบ 2 วันปั๊บตามเวลาเซิร์ฟเวอร์ของรางวัลมันจะดีดให้กับเราอัตโนมัติ โอเคไหมไม่ต้องไปกดรับนะครับ ปล่อยให้มันดีดเลยก็ได้ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ คือท่านผู้ชมต้องผ่าน wave 300 ครับ ผ่าน wave 300 ปั๊บมันจะรับรางวัลทันที เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยไอกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด 300 wave ด้วยกันนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยกันละกันนะครับไป ลักษณะของการลุยในนี้นะครับ ก็ตามที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะของระบบ Idle คือตัวละครมันก็ตีไปเรื่อยๆครับ แนะนำว่าให้เรามาติ๊ก auto กับติ๊ก next wave ไว้นะครับ แล้วก็กด start แค่นี้แหละครับ ตัวละครทีมเราเนี่ยมันก็จะสู้ไปเรื่อยๆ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 นะครับ แล้วก็ยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะผลิตเจ้าตัวอีเทอร์มา ซึ่งอีเทอร์เนี่ยจะใช้ในการเรียนเรื่องของ skill หรือว่าเสริมพลังตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันเจอศัตรูที่เก่งกว่าเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เราก็ต้องคอยแบบ bot อยู่ด่านเดิมๆเดิมๆเดิมๆไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะผลิตเจ้าตัวอีเทอร์มา แล้วพอเราได้อีเทอร์มาเราก็ทำการอัปเกรด status ครับ ซึ่งมันก็มีหลากหลาย เช่นการเพิ่มพลังโจมตีเห็นไหม การเพิ่มพลังป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับ ความเร็วในการโจมตีอัตรา cri ความแรง cri ความเร็วในการเคลื่อนที่เห็นไหมครับ นั่นแหละเราก็จะเอาอีเทอร์เนี่ยแหละ ไปใช้ในการอัปเกรดตัวละคร เพื่อที่เราจะได้ผ่านด่านไปได้ไกลขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะไป wave ไกลๆนะครับท่านผู้ชมจำเป็นจะต้อง ซื้อของที่อยู่ในร้านค้าด้วย ซึ่งมันจะมีการสุ่มมาขาย แต่ท่านผู้ชมจะต้องเปิดหน้าจอนี้ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกไปเนี่ยมันก็ออกได้ถูกไหม เพราะว่ามันเป็นระบบ idle มันออกไปได้ครับ มันสามารถผลิตอีเทอร์ให้เราได้ แต่เราจะไม่ได้ซื้อของไม่ได้ซื้อ buff เข้าใจใช่ไหมครับ และก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอ่ะไม่ได้เปิดหน้าจอทิ้งไว้เนี่ย มันจะลุยไปได้แค่ตามตัวเลขที่กำหนด อย่างเช่นตรงนี้คือ 274 wave แต่ในขณะที่ปัจจุบันผมเนี่ยไหวที่ 295 wave ไปแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเล่นจบจริงๆอ่ะเราต้องเข้ามาอยู่ในระบบนี้แล้วก็ต้องคอยดูว่าตอนนี้มีร้านค้าเกิดขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ไงมีร้านค้ามาขายของพอดีนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อ buff ได้เลยนะครับ พวกนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านไปชั้นลึกๆได้ ประกอบกับมันมีขายตัวละครด้วยนะครับ บางทีก็สุ่มได้ 5 ดาว 4 ดาวมาอะไรแบบนี้นะครับ แต่น่าเสียดายครับ ตัวละครพวกนี้มันผสมไม่ได้ ถ้าเกิดมันผสมได้นะ มันก็จะทำให้ไปได้ไกลกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นทีมที่ท่านผู้ชมเอาลงมาในตอนแรกอะตอนจบมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ เพราะว่าเราต้องรอให้ระบบร้านค้ามันเกิดขึ้นมานั่นเองคำถามคือร้านค้ามันเกิดมาตอนไหน บอกได้เลยว่าสุ่มอย่างเดียวครับผม สุ่มอย่างเดียว แต่มันก็มี item เอ้ยขอโทษขอโทษเรียกว่าเป็นพรดีกว่าเนาะ มันก็จะมีพรอันนึงครับที่จะทำให้ร้านค้าเนี่ยมันออกมาบ่อยมากขึ้นเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดจะไม่ผิดมันคือ อันนี้ตั๋วตลาดมืดครับ เพิ่มอัตราการปรากฏของร้านค้า pop-up 20%อันนี้แหละ มันจะทำให้มีร้านค้าเนี่ยออกมาบ่อยขึ้นนะครับ และร้านค้ามันมีหมดเวลานะครับ มันไม่ได้อยู่ตลอดนะ ดูเวลาได้เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะ อีเทอร์ก็หมดอะไรก็หมด ให้เปิดหน้าจอทิ้งไว้ครับ แล้วคอยสังเกตว่าร้านค้ามาหรือเปล่า แล้วก็ซื้อ buff ไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดูผมซื้อ buff มาเด็เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการป้องกันการเพิ่มความสามารถฟังก์ชันต่างๆ ทั้งหลายแหละผมซื้อไว้หมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวละครผมเนี่ยมันธาตุไม่ตรงกับตัวของมันเอง คือไอ้พวกเนี้ยมันเป็นธาตุเหล็กหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าผมซื้อ buff ไว้ ก็คือเปลี่ยนให้ตี้ของผมทั้งหมดอ่ะกลายเป็นธาตุเหล็ก แล้วผมก็มี buff อีกตัวหนึ่งก็คือเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครที่เป็นธาตุเหล็กแบบนี้เป็นต้นนะครับ เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราได้ buff อะไรมาเนี่ยเราก็ลองช้อปปิ้งดูนะครับ และก็อย่าลืมมันมีเวลา 48 ชั่วโมง คำถามคือมันทำทัน 300 wave ไหม ผมคิดว่าทันนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเวลา หมายถึงว่ามีเวลาเข้ามาเปิดหน้าจอนี้ทิ้งไว้ เพื่อที่จะคอยซื้อ buff ซื้ออะไรต่างๆอ่ะ เข้าใจใช่ไหมครับ อ่ะ นั่นแหละ งั้นเดี๋ยวผมกด auto กับ next wave เลย ดูซิว่าผมจะผ่าน wave 300 ได้ไหมนะครับ เรื่องของเทคนิคก็อธิบายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองดูนี่ wave เท่าไหร่ 296 นะฮะ น่าจะยังชิวๆอยู่ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร และอีกอย่างหนึ่งอีเทอร์ผมเยอะมากเลยอ่ะผมไปกดเสริมพลังด้วยก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม ซึ่งที่ผมชอบก็คือเนี่ยแหละครับเน้นโจมตีเป็นหลัก defense เป็นรองครับความเร็วก็ up ขึ้นมาหน่อยแล้วกันจะได้ตีเร็วๆแล้วก็อัตรา cri เนื่องจากอัตรา cri มันเยอะอยู่แล้วดูที่หน้าจอก็เห็นใช่ไหมครับขึ้น cri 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 รัวๆอยู่แล้วเนี่ยผมก็อาจจะไม่เอาอัตรา cri เพิ่มแล้วก็ได้นะครับผมอาจจะไปเอานี่แทนครับความเสียหาย critical อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ up ไม่ได้แล้วครับไอตัวอีเทอร์หมดนะครับผม ตอนนี้มาที่ wave 299 นะครับดูพลังของผมดิ1.2 ล้าน <laughs> พลังของตี้ผม1.2 ล้านครับผมมารอลุ้นกันนะว่าจะผ่าน wave 300 ไปได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้ก็แค่รอเวลาครับแล้วก็รอซื้อ buff อย่างที่ผมบอกทุกประการครับผมเอาละถึง wave บอส wave สุดท้ายแล้วนะฮะ ลองดูที่ไหวไหมเลือดบอสเท่าไหร่1.7 ล้านเหรอโอ้โหขนมเลยครับแป๊บเดียวแตกหมดบอกให้ เรียบร้อยครับผ่านแล้วนะครับนี่ โอเคครับเลเวลสูงสุดณปัจจุบัน300ครับเข้าใจว่าในอนาคตมันจะเป็น600ป่ะถ้าผมจะไม่ผิดนะแต่ผมก็คิดว่าใช้หลักสูตรเดียวกันนั่นแหละเพื่อที่จะผ่านด่าน600ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตี้แรกก็สำคัญนะเพราะว่าสตาร์ทมาด้วยตัวละครที่ดีๆอ่ะมันมีชัยไปกว่าครึ่งและก็ต้องให้เวลากับมันครับเพื่อที่จะให้ร้านค้ามันเด้งออกมาแล้วก็จะได้ซื้อของซื้อของซื้อของไปได้เรื่อยๆโดยเฉพาะ buff นะครับคำถามต่อมาคือ buff เนี่ยซื้ออะไรดีผมบอกเลยว่าหน้างานอย่างเดียวครับ มันต้องดูที่หน้างานอย่างเดียวอย่างเช่นเราได้ buff แบบบวกความโจมตีขอโทษบวกพลังโจมตีธาตุมืดแต่ตัวละครเราไม่มีธาตุมืดเลยมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดูหน้างานเป็นหลักซื้อ buff อะไรได้ซื้อเก็บไว้ให้หมดนะครับแล้วก็เอาให้มันตรงสายตัวเองด้วยเข้าใจยังครับนั่นแหละครับผมก็นี่คือจะเป็นเทคนิคนะครับที่จะเอาไว้ผ่านไอตัวผจญภัยในดาร์กเทอร่า300 wave นะครับก็จบแล้วนะฮะ2วันลงได้ทีนึงนะครับอย่าลืมมาลงใหม่ด้วยผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าพลังงานของปาร์ตี้หมดนะครับมันจะไม่ลุยต่อนะคือเกมนี้มันมี300 wave ใช่ไหมไอระบบเนี้ยมันจะใช้พลังงานทั้งหมด300หน่วยนะครับก็คือ wave ละ1หน่วยอันนี้จำไว้นะถ้าเกิดพลังงานหมดก็อาจจะไปเติมพลังงานหรือว่าดูโฆษณาให้มันฟื้นพลังงานกลับมาก็ได้นะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสรุปให้ฟังสั้นๆคือต้องมีเวลาเปิดหน้าจอระบบนี้ทิ้งไว้เพื่อซื้อบัฟในร้านค้านั่นเองครับ